ทุกอาชีพมีความเสี่ยงค่ะ เพียงแต่ว่าความเสี่ยงนั้นแตกต่างกันไป ถ้าเราไม่มีการจัดการวางแผนที่ดี อาชีพผู้รับเหมาก่อสร้างก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่มีความเสี่ยงค่ะ เมื่อปี 2540 ในยุคฟองสบู่แตก คุณบุญธรรม คชรินทร์โดนผลกระทบอย่างหนัก จึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดระยอง เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในการทำการเกษตร คุณบุญธรรมเริ่มจากพื้นที่ดินเพียงแค่ 4 ไร่ของตัวเอง แบ่งพื้นที่ขุดบ่อน้ำ ปลูกที่อยู่อาศัย และเพาะปลูก 3 ปี หลังจากนั้นเปลี่ยนมาผลิตกล้ายางพาราแทน เนื่องจากราคาสูงและลงทุนน้อย สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
จากนักธุรกิจ คือรับเหมาทั่วไปกลับมาต้องมาทำเรื่องภาคการเกษตร หนึ่งแนวทางที่เรามาทำภาคเกษตรได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเรามีหรือว่ามีท่านพระองค์ท่านเนี่ยท่านเคยท่านให้อะไรไว้หลายอย่างนะครับผมกลับมาคิดตรงนั้นว่าทำไมเราเป็นคนไทยนะครับเราไม่กลับมาทำภาคการเกษตรเพราะอาหารมันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เลยหันมาทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะมีทั้งสวนทั้งปลาทั้งอาหารทุกอย่างนะครับที่ว่าเราจะดำรงชีพเราอยู่ได้นะครับ ก็สนับสนุนเรื่องเม็ดพันธุ์เรื่องปลาเรื่องไก่เรื่องอะไรพวกนี้นะครับเขาก็ให้ความสนับสนุนและให้ดูแลกับทางเกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับศูนย์การเรียนรู้นะครับที่นี่เราเป็นแหล่งเรียนรู้เลยนะครับเรามีทั้งอะไรมีทั้งการผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศนะครับผมจะทำตรงนี้นะครับให้มันสอดคล้องกับโครงการอาหารปลอดภัยของระดับจังหวัดมีต้นแบบมีอะไรอยู่แล้วนะครับพระองค์ท่านได้ ดำรัสไว้ทุกอย่างนะครับที่ทิ้งไว้ให้กับเรานะครับ
ในอนาคตคุณบุญธรรมจะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาระบบน้ำให้มีความทันสมัย เช่นการให้น้ำสั่งผ่านระบบสมาร์ทโฟน อยากเปิดตลาดจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย เพื่อให้เกษตรกรนำผลผลิตมาจำหน่ายให้กับประชาชนที่รักสุขภาพในราคาย่อมเยาค่ะ เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้ประชาชนทั่วไปที่สนใจได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ด้วยค่ะ คุณบุญธรรมได้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอดค่ะ เขาได้มีการจัดสรรพื้นที่บริเวณที่อยู่อาศัยให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด ซึ่งปลูกทุกอย่างที่รับประทานได้ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ โดยยึดหลักที่ว่าปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก